เวลาเราไปวิ่ง 10K หรือ 5K ใช่ไหมพี่
ใช่
ในความเร็วที่เราเพิ่มจะเป็น pace 4 pace 3เราจะได้วิ่งนานๆ ยาวๆ ใช่ไหมพี่
นั่นก็
ทุกคน พี่แชมป์ไปแล้ว
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER ครับผม วันนี้ ผมจะพาทุกคนมาวิ่งที่สนามฟ้าครับผม นี่ครับสนามฟ้าเห็นไหม สนามนี้คือสนามโรงเรียนนนทบุรี วิทยาลัยทุกคน ก็วันนี้เราจะมาซ้อมวิ่งกันนะครับชิวๆนะฮะ อาจจะมีการ เรียกว่า ลงคอร์ดนะครับหรือ Interval นะครับ ให้พี่แชมป์นะครับ แล้วก็วันนี้ ผมมา เปิดซิงนะฮะนี่ฮะรองเท้า Adidas Adizero ทุกคน Pro 3คู่ใหม่ของผมสีแดง Solar Red นะครับ มาลองกับพื้นสนามแบบ ดุบๆยางแบบนี้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นี่ก็อบอุ่นร่างกายวอร์มร่างกายกันอยู่นะฮะ สวัสดีพี่ฉัตรครับสวัสดีพี่อูครับอ้าวอะไรวะเพิ่งมาพี่สวัสดีพี่โฟครับ
ครับ เร็วสวัสดีครับ
อ้าวครับสวัสดีพี่แจมครับ
ผมรอร้านข้าวครับ
อ้าว ก็ทีมงานผมนะครับ ตอนนี้ก็วอร์มกันอยู่ตรงนู้นนะครับนู้นเห็นไหมทุกคนไกลโอ้โห นู้นเห็นไหมนู่นนู่นเดี๋ยววนมาเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวไปอีกรอบนึงทุกคน เอาทุกคนพี่แชมป์ไปแล้วนะครับ แชมป์ซัดไปแล้วนู่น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  ผมจ็อกอยู่นะครับ
ตื่นเช้ามาไงปวดชิบหาย
พี่อูนี่พี่ให้พี่แชมป์ลงคอร์ดอะไรครับพี่
อะไรวะ
ฮะ
400
กี่รอบพี่
10 เที่ยวเอง
10 เที่ยวเหรอ
ก็แค่4 โล
โอ้โห วิ่งที่อะไรครับ
3
ฮะ สามอะไรเนี่ยพี่
ก็บอกว่าเท่าไหร่ก็ได้เอาแค่ไม่เอาให้มันอยู่ในเลข3อ่ะ
อ่าฮะ โอ้โหยัดโดการลงคอร์ดนี่มันช่วยอะไรพี่
ช่วยเหนื่อย ช่วยเหนื่อยเร็ว
ดูนะครับทุกคนดูพี่แชมป์นะฮะ ซัดมาหน่อยโอ้ ดูจะไม่ฟิตนะฮะ
ผมทำท่าพี่แชมป์ให้ดู ลงรองเท้าลงรองเท้าอยู่ เหมือนแกย่อตัว
อยู่ไม่เรา
ไม่ท่าเขาอย่างเงี้ยทำใจ
นี่เหนื่อยครับเหนื่อย ทีมงานก็เหนื่อยอยู่ครับ
กำลังทำใจอยู่ไอ้นี่ว่ะกิ้งก่ากายสิทธิ์
พี่ชัยบอกกำลังทำใจอยู่
น่ะแขนเป็นเงี้ย อะไรวะ
ผมเนี่ยมีหน้าที่มาสอนพี่ฉัตรนะครับ กับพี่โฟกเล่นสเก็ตบอร์ด
ครับผม
ผมเลยไม่ได้มาลงขอพี่แชมป์นะครับ ถึงให้ลงก็ไม่ลงอยู่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะสับตามพี่แชมป์สัก400นะครับ
ฮะ
มาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เขาจะจบตรงนี้
นี่มาแล้วทุกคนมาแล้ว จบแล้วครับนี่ครับ2 รอบ พี่แชมป์วิ่งเพจอะไรพี่เมื่อกี้
แค่3 กว่า
3อะไร
3 ครึ่ง
ชวนคุยไม่ได้ครับเหนื่อย 3:30ทุกคน
3 3 4
3:30เนี่ย 3:34
สวยกว่าเลย
วิ่งอะไรเร็วขนาดนั้นนะ
900 เมตรเลยนะ อย่าชวนคุยอย่าชวนคุย
เอาโอเคทุกคนคุยไม่ได้ครับทุกคนชวนคุยไม่ได้
อย่าชวนคุยเขาเป็นคนยิง
โอเคเดี๋ยวเปิดเขาโป๊ะได้ไปก่อนนะฮะ
เขาเป็นคนยิงคุยกับเขาเขาถือตัว
ทำไมเขาหยิ่งวะพี่ชวนคุยก็ไม่คุยกับผมอ่ะ
คุยด้วยไม่คุยด้วยเขายิงเขาถือตัวคนนี้ไม่ได้เลย
ไม่ไหวไอ้พี่แชมป์เนี่ยนะ แม่ง มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว วันนี้พี่แชมป์เนี่ย มาวิ่งให้พี่อู๋ดูท่าด้วยนะครับ ต้องปรับท่าวิ่งด้วยนะ ท่าวิ่งพี่แชมป์มันแปลกๆครับผม มันเหมือนอะไรนะพี่ ท่าพี่แชมป์อ่ะ
กิ้งก่ากายสิทธิ์
กิ้งก่าเลยนะมันวิ่งยังไงวะพี่กิ้งก่า
วิ่งไง
ตามพี่แชมป์
ฮะ กูต้องไปด้วยเหรอเนี่ย ไปด้วย
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me,
เขาให้จ็อกไม่ใช่เหรอพี่
โอ้ยพี่โคตรเหนื่อยเลยอะ
กูอะเหนื่อย
เหนื่อยไหมพี่
โอ้ให้ถือกล้องแล้วให้กูวิ่งตาม
ยังไปอีกแล้ว วันนี้พี่ฉัดวิ่งชิวๆพี่โป๊ไม่เอาแล้วเหรอพี่
ครับวันนี้ชิวๆครับ ต้องเหนื่อย 5 กิโลแล้วเนี่ยเขียนแล้วครับเหนื่อย
เราปล่อย
จะวิ่งเขานะ
พี่แชมป์ ลงคอร์ดไปคนเดียวนะครับ พี่แชมป์ไปแล้ว ไหวไหมเนี่ย ทุกคน พี่แชมป์ไปแล้วครบเหรอ ไม่ไหวเหรอ
6 รอบ
จะตายอ่ะ
ขาย เอาดิครับเอาให้ค้รบนะพี่โอบอกไว้แต่พักแป๊บ
โอ ย เอาเนี่ย ขอพักขอเดี๋ยวพี่แชมป์ขอพักแป๊บครับ เดี๋ยวผมจะประกบพี่แชมป์สักรอบหนึ่งทุกคน ลองดูว่าเป็นไงนะฮะ แม่งสุดยอดเลยพี่แชมป์นี่
ต้องสตาร์ทสักเพส4กว่า
ยกให้เปิดโหดเหลือเกินนะเปิด3กว่าไม่ไหวอ่ะ ไงเพื่อนไงเพื่อน
เฮ้ยไม่คุยด้วย
เพื่อนอะไรกี่รอบเพื่อน เพื่อนอะไรกี่รอบเพื่อน
ใครวะใครวะ
เพื่อนเพื่อน พี่แชมป์ไม่ไหวแล้วพี่ คุยด้วยก็ไม่คุยด้วยว่ะยิงชิบหายเลยว่ะ
เป็นคนหยิ่งเขาถือตัว
เหรอ
คุยด้วยไม่คุยด้วยอย่างเงี้ยคนเงี้ย
เซ็งเลย จนคุยก็ไม่คุยบอกเฮ้ย
แบบแอคไง
ไม่ไปเว้ยไม่คุยไปไปไป
แอคกูวิ่งเร็วไงกูไม่อยากคุยกับคนวิ่งช้าอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ นี่ห่า
หน้าตากูดีกูหล่อบ้านกูรวยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนก็อยากจะคุยด้วยแม่ง
เป็นคนถือตัว อย่าไปสุงสิงคนอย่างนี้
เนาะ
คบผ่านๆ
เหนื่อยไหมพี่
เหนื่อยเหี้ยเลย
รอบสุดท้ายของพี่แชมป์ครับผม Interval วันนี้ เอาไป ครบครับ โอ้ย เหนื่อยผายเลยทุกคน ดูพี่แชมป์เนี่ย แม่งพาผมวิ่งด้วยรอบสุดท้าย เหนื่อยเลย บ้าหรือเปล่า โอ้ดู โอ้ ภารกิจวันนี้สำเร็จครับ พาพี่แชมป์ลง ดูครับทุกคนดู ยังไงครับพี่
ไม่เหนื่อยครับนี่แค่วอร์มเอง
โอ้ไม่เหนื่อยเลยอ่ะโอ้สุดยอดเลยอ่ะ ไม่เหนื่อยเลยผมเห็นคุณไปนอนสนามหญ้า 2-3 ทีแล้วฮะ
เหนื่อยโคตรๆพี่ลากผมมาทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกเขาชวนมาให้ผมสอนสเก็ตบอร์ดนะวันเนี้ย
แล้วบอกชวนมาวิ่งเล่นนะครับ
หมดแล้วครับหมดแล้วไปทำอะไรกันมาครับเมื่อกี้
โดน
ไปดิวครับ
ไปไหนฮะ
โอ้
โดนปรับท่าวิ่งครับผิดหมดเลยฮะ
โห ละโอ้
สอนทีละ step นะครับคุยกับนู้นนี่แหละครับตอนที่คุยกันนี้ครับเดี๋ยวเขาลืม
อะ อยู่ยิงๆมันไม่คุยพี่ดาราไปทำอะไรมาไปพาพี่แชมป์ไปทำอะไรมาเนี่ย
รีบถามตอนนี้ครับ
จัดท่าวิ่งนิดหน่อย
อ๋อ ไม่เหนื่อยเลยนะพี่ดูไม่หอบ
ไม่เหนื่อยเลย
นะ
นิ่งๆเลยหันกล้องออกไปทางอื่นกูจะหอบแล้วเนี่ย
โอ้โห ทุกคนวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ Interval พี่แชมป์แล้วนะครับก็มีการปรับท่าวิ่งนิดหน่อยนะครับ
ยัง
เอายังไม่เหรอพี่
เอาคุณ
คุณจะปิดคลิปแล้วพี่ ผมพิชาติพอแล้วครับ เอาไปอีกครับดูครับ โอ้ตายแล้วทุกคนปล่อยเขาวิ่งไปผมพอแล้วผมกับพี่ชาติพอแล้วทุกคน ผมขอพักแค่นี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมต้องไป เล่นสเก็ตบอร์ดอีกนะฮะพี่ชาติครับการ interval เนี่ยมันช่วยอะไรครับพี่ การลงคอร์ดเนี่ย
เรื่อง การลงคอร์ดก็เพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วของนักกีฬา
ให้เราทนกับความเร็วนั้นได้เวลาเราไปวิ่ง
ใช่ใช่ถูกครับ
10K หรือ 5K ใช่ไหมพี่
ถูก ครับผมใช่
ในความเร็วที่เราเพิ่มจะเป็น pace 4 pace 3เราจะได้วิ่งนานๆยาวๆใช่ไหมพี่
นั่นก็อยู่ที่ความฟิตของแต่ละคนใช่ใช่
นักกีฬาด้วยเนาะ ประโยชน์ของการ interval ก็คือ เพิ่มความอึด ให้เราคุ้นชินกับความเร็วนั้นนะครับ คนที่จะฝึกจะทำ New PB อะไรเงี้ยต้องมาฝึกลงคอร์ดนะทุกคนก็นี่คือคร่าวๆนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน
ต้อง advance ฮะไม่งั้น
ใช่
ไม่ทะลุ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนต้อง advance ไปแล้วครับทุกคนดู
ไปแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
โอ้โหปรับท่าแล้วครับ
แต่จบคลิปก็ไม่ได้จบครับดูครับสับ
โอ้โหสับ
พี่แชมป์ยังขาไม่ได้นะพี่
นี่ขายังวิ่งอยู่
ดูครับพี่แชมป์มานะครับ ปรับท่าวิ่งครับ ไม่เหนื่อยกันเลยครับหน้าตาดูสดชื่น
ฮะ ตามไม่ไหว ฮะ มันสั่น
คนถ่ายตามก็ไม่ไหว ไม่เหนื่อย ลาไปก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ไหวแล้วครับดูครับ
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?